Liverpool สนใจจะคว้าตัวอีวาน เอนดิก้าเข้าสู่ทีมแบบฟรีค่าตัว เพื่อแทนที่ของทางจอสโก กราดิโอที่มีราคาแพงไม่หวาดไม่ไหวในครั้งนี้นะ คล็อปยืนยัน Liverpool เสริมทีมอย่างแน่นอนในช่วงซัมเมอร์นี้ สามคะแนนลุ้นแชมป์กับลุ้นท็อปโฟร์เจาะห้าข้อก่อนเกม Liverpool เยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ ฟาวเลอร์ทำนายผลเกม Liverpool บุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้สุดสัปดาห์นี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการที่ทางอัปเดตราคาข่าวลือล่าสุดเกี่ยวกับการเสริมทัพผู้เล่นตำแหน่งกองหลังคนใหม่ของ Liverpool หลังจากที่มีข่าวลือออกมาว่า Liverpool นั้นอาจจะกำลังเตรียมที่จะเปลี่ยนเป้าหมายการย้ายทีมไปเป็นกองหน้ารายใหม่อย่างทางอีวานดิก้าสตาร์กองหลังของเอนเทนไอเอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตหลังมีความเป็นไปได้ที่ทาง Liverpool นั้นอาจจะเลิกความสนใจในตัวของ จอสโก กราดิโอ กองหลังของทางแอร์เบไลซิกที่ถูกระบุว่ามีราคาแพงจนเกินไปเกือบที่ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ ซึ่งนั่นทำให้ Liverpool นั้นอาจจะไม่มีเงินมากพอที่จะ ซื้อหรือว่าใช้จ่ายดีลนี้ และทางเลือกที่ดีที่สุดของทางทีมหงส์แดง Liverpool ในเวลานี้ก็คือการมองหานักเตะรายใหม่ที่มีความสามารถไม่ด้อยไปกว่าจอสโก กราดิโอ แต่มีราคาที่ถูกกว่าเข้าสู่ทีมเป็นการดีที่สุดในครั้งนี้โดยการรายงานนี้มาจากทางเดอะมิเรอร์ได้ออกมาตีข่าวในเวลานี้ทางด้านของเจเกนคอปผู้จัดการทีม Liverpool ได้ทำการใส่ชื่อของอีวานนิติกกองหลังของทางไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเข้ามาสู่ ลิสต์รายชื่อนักเตะที่ตัวเขาเนี่ยต้องการ และมาเสริมทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยทางบอสใหญ่ Liverpool รายงานรายนี้มองว่าเอดิก้ามีความสามารถที่ไม่แตกต่างจากทางกราดิโอสักเท่าไหร่นัก แถมยังเป็นกองหลังที่เป็นตัวหลักของทีมมาอย่างยาวนานทั้งที่เพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้น และที่สำคัญทาง Liverpool ได้เล็งเอาไว้ว่าจะให้เอนดิก้าเป็นกองหลังในตัวเลือกที่สามารถย้ายเข้าสู่ Liverpool แทนที่ของกราดิโอได้เป็นอย่างดี แถมนักเตะทั้งสองคนนี้ยังมีราคาค่าตัวที่แตกต่างกันราวฟ้ากับเหว โดยเป็นที่รู้จักกันดีว่าจอสโก กราดิโอนั้นมีค่าจิตสัญญาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ แน่นอนว่าเป็นเม็ดจำนวนเงินมหาศาลสำหรับทาง Liverpool ที่ต้องการการเสริมทัพนักเตะรายใหม่เข้าสู่ทีมในหลายๆตำแหน่งในขณะที่ทางอีวาน เอนดิก้านั้นก็เป็นนักเตะที่ตรงตามโปรไฟล์ที่ Liverpool ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุนักเตะที่เพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้น และประสบการณ์ในการเล่นกับทีมชุดใหญ่ นั่นถือได้ว่าเอนดิก้ามีพร้อมทั้งระดับสโมสรและก็ทีมชาติ ที่สำคัญก็คืออีวาน เอนดิก้าจะหมดสัญญากับทางไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตหลังจบฤดูกาลนี้ ทำให้ตอนนี้มีหลายสโมสรดังในพรีเมียร์ลีกต่างก็ต้องการได้ตัวเอนดิก้าไปร่วมทัพรวมไปถึง Liverpool ที่อยากได้ตัวกองหลังรายนี้มาร่วมทัพแบบฟรีค่าตัว ด้วยเช่นเดียวกัน โดยจุดอ่อนของเอ็นวาเอสอีวานเอเดกาเนี่ยที่เข้าตาเจเกนคอฟแบบเต็มๆนั่นก็คือเขาเป็นเซนเตอร์แบ็กที่ถนัดเล่นทางด้านซ้าย และบางครั้งเขาก็ยังสามารถขยับไปเล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายได้อีกด้วย รวมไปถึงความสามารถในการเป็นมิดฟิลด์ตัวโฮลดิ้งบอลด้วยอีกตำแหน่ง ซึ่งนั่นทำให้เห็นได้เลยว่าเอนดิก้ามีความสามารถในการเล่นเกมรับได้หลากหลายตำแหน่ง และการที่เอนดิก้าสามารถย้ายทีมได้แบบฟรีๆแต่ในทางตรงกันข้ามจอสโก การาดิโอมีค่าตัวในการย้ายทีมเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนั่นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่เจเกนคอฟกำลังให้ความสนใจในตัวของ อ่ากองหลังทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะ และอาจจะเป็นดีลเซอร์ไพรส์ของ Liverpool ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ก็เป็นได้ กุนซือ Liverpool ออกมายืนยันว่าจะมีการเสริมผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาสู่ทีมอย่างแน่นอน ช่วงตลาดหน้าร้อนที่กำลังจะมาถึง ซึ่งนายใหญ่ชาวเยอรมันในวัย ห้าสิบห้า ปี ให้ความมั่นใจกับแฟนเดอะคอปก่อนเกมบิ๊กแมตช์ที่จะบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนทีมหลังจบฤดูกาลนี้ เพื่อจะยกระดับขุมกำลังไว้ลุยในฤดูกาลหน้า หลังจากในฤดูกาลนี้ทีมนั้นหมดลุ้นแชมป์ไปแล้วเจ็ดปีที่ผ่านมาเห็นได้เลยว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงเยอะมากมาย มันมีช่วงเวลาที่ต้องทำเช่นนั้น ที่ทีมไม่ได้อยู่ในจุดที่เราอยากจะอยู่ ในที่ที่ควรจะอยู่ หรือที่ที่ต้องอยู่ในครั้งนี้ สำหรับนักเตะที่โบกมือลาทีมอย่างแน่นอนหลังจบฤดูกาลนี้ ประกอบไปด้วยโรเบโต ฟิเมโน ด้านนาบีเกตาและก็อเล็กออกเด็กเชมเบอร์เรน สองกองกลางที่คาดกันว่าจะย้ายเมื่อหมดสัญญา ส่วนอนาคตของเจมิเนอร์ ดาวเตะจอมเก๋าสารพัดตำแหน่ง ก็ยังไม่แน่นะว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปส่วนในเรื่องของจำนวนเงินที่ทุ่มซื้อนักเตะค่อนต่อคนเลยนั้นหรือไม่ หลังจากเป็นข่าวกับทางจูดเบลลิงแฮม ดาวรุ่งดอร์ทมุนด์และก็เมสันเมาท์จากทาง chelsea เรื่องนี้คล็อปเองยังไม่ตอบคำถามตรงนี้แต่อย่างใดเลยนะ Liverpool เตรียมทำศึกสำคัญในการลุ้นอันดับท็อปโฟร์เมื่อต้องบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สนามเอติฮัดสเตเดียมในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันเสาร์ที่หนึ่งเมษายนนี้ โดยพวกเขาหมดสิทธิ์ใช้งานหลุยส์ ดิอาซ แต่ดาวิน นูเยสน่าจะพร้อมไล่ล่าตาข่าย ขณะที่ทางเรือใบสีฟ้าซึ่งมีสถิติยอดเยี่ยมดีเยี่ยมในการรับมือกับทางหงส์แดง Liverpool ในบ้านของตนเอง ยังต้องลุ้นกันว่าเออร์ลิงบาลฮาแลนด์จะฟิตพร้อมช่วยทีมได้หรือไม่ โดยเกมนี้มีความหมายกับทั้งสองทีมอย่างมาก เพราะเจ้าบ้านต้องการสามคะแนนเพื่อจะเบียดกับทางอาร์เซนอลในการลุ้นแชมป์ ส่วนทางเดอะเรดต้องการชัยชนะเพื่อจะต่อลมหายใจสำหรับโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เริ่มที่หนึ่งกันก่อนครับแล้วกัน อดทนรอดิอาซอีกสักหน่อยได้ไหม หนึ่งในเรื่องที่น่าสนใจสำหรับเกมนี้ก็คือการได้เห็นหลุยส์ ดิอาซกลับมาร่วมซ้อมกับกลุ่มทีมได้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมาแน่นอนว่าสาวกเดอะคอปเนื้อเต้นสุดๆเลยนะ เพราะทำให้พวกเขามีลุ้นนะว่าจะได้เห็นนักเตะขวัญใจกลับมาลงสนามให้กับทางต้นสังกัดในแมตช์สำคัญแบบนี้ โดยอย่างไรก็ตามคล็อปเองยืนยันชัดเจนแล้วนะว่าดิอาซยังไม่พร้อมที่จะลงสนามให้กับเกมกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะนักเตะเพิ่งจะได้ลงสนามกับทีมแต่ยังไม่เต็มรูปแบบฉะนั้นจึงไม่อยากจะเสี่ยงใช้งานเนื่องจากอาจจะผิดพลาดและก็ทำให้นักเตะต้องเจ็บซ้ำกันอีกครั้ง ฉะนั้นตอนนี้แฟนบอลเดอะเรดต้องอดทนรอกันสักหน่อยไปก่อน และน่าจะมีโอกาสได้เห็นสตาร์ชาวโคลัมเบีย กลับมาโชว์ลีลากระชากลากเลื้อย ลงสนามในแมตช์พบกับทางไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลแต่ถ้าชัวร์ๆน่าจะเป็นเกมกับทางยุงชองลีดส์ยูไนเต็ดนะ จะมาข้อที่สอง เรือใบโหดอยู่ แต่ว่าไม่มีฮาแลนด์ สถานการณ์ของแมนซิตี้ตอนนี้ลุ้นว่าฮาแลนด์เนี่ยก่อนหน้าฟอร์มฮอตจะมีสภาพร่างกายฟิตทันพร้อมลงสนามตะบันตาข่าย Liverpool ได้หรือไม่ เนื่องจากนักเตะยังไม่ได้กลับมาซ้อมวันพุธและวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา หลังเจ็บโคนขาหนีบจากเกมถล่มเบิร์นลีย์ไป หกต่อศูนย์ จนต้องถอนตัวจากทีมชาตินอร์เวย์ชุดลงคัดยูโร สองพันยี่สิบสี่ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ตามทีอย่างไรก็ตามขึ้นชื่อนะว่าเรือใบสีฟ้า พวกเขานั้นมีขุมกำลังที่อันตรายทุกตำแหน่ง ต่อให้ฮาแลนด์กับทางฟิลโฟเดนไม่ได้ลงสนาม ก็ยังมีนักเตะชั้นยอดที่สามารถทดแทนกันได้ เพราะแนวรุกของเจ้าบ้านโหดทุกคน ไม่ว่าจะเป็นริยาชมาเรส เดอะเควินเดอะบรอย ฮูเรียนอาวาเรส หรือไบนาโดซิวาเป็นต้น นี่แค่น้ำจิ้มสำหรับขุมกำลังที่เป๊ปกาเดียรามีเอาไว้ใช้ให้เลือกด้วยด้วยเหตุนี้ครอปแอนโคต้องระมัดระวังผู้เล่นทุกคนของแมนซิตี้เพื่อจะเพราะว่าต่อให้แนวรุกเกิดฟอร์มฝืด พวกเขาก็ยังมีนักเตะเกมรับที่สามารถขยับขึ้นมาทำประตูได้อีกด้วย จะมาข้อที่สาม เอติฮัดดินแดนอันตราย หงแดง Liverpool เคยบุกมาชนะแมนซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี สองพันสิบแปด ซึ่งเป็นเกมสุดท้ายที่พวกเขาสามารถทุบเรือใบสีฟ้าดับแดดิ้นต่อหน้าแฟนบอลของพวกเขา เพราะหลังจากนั้นหงแดงก็ยังไม่เคยได้บุกมาสยายปีกที่เอติฮัดสเตเดียมอีกเลยสำหรับ ห้า เกมพรีเมียร์ลีกหลังสุดที่ลงเล่นในสนามของแมนซิตี้ ลูกทีมของกุนซือเจเก้นคล็อปสามารถเก็บได้เพียงแค่ สอง แต้มเท่านั้น ซึ่งมันช่างแตกต่างราวกับฟ้ากับเหว เพราะเดอะเรดมันมักจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อเล่นในแอนฟิลด์ ฉะนั้นหากไม่ใช่การเล่นที่สนามเหย้าของแชมป์เก่า บอกได้เลยว่า Liverpool มีสถิติที่ดีกว่าล่าสุดในช่วงต้นซีซั่นก็คว่ำทีมของเป๊ปได้ที่แอนฟิลด์ อย่างไรก็ตามเกมนี้ต้องลงแข่งขันใน เอติฮัดสเตเดียม บอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะกลับมาบ้านแบบมีแต้มติดไม้ติดมือในครั้งนี้ จอมาข้อที่สี่ สถิติน่าสนใจอาจจะเกิดขึ้นก็เป็นได้ โดยเกมที่ทาง เอติฮัดสเตเดียมมีโอกาสได้สร้างสถิติสวยงามสำหรับทาง Mohamed Salah เพราะถ้าเขาสามารถยิงประตูในเกมนี้ได้นะ ก็จะก้าวขึ้นมาเป็นดาวซัลโวในการเล่นนอกบ้าน ให้กับทางต้นสังกัดนับตั้งแต่ในยุคพรีเมียร์ลีก โดยปัจจุบันบังโมนั้นตะบันไปแล้วถึง ห้าสิบห้า ประตู เทียบเท่ากับทางไมเคิลโอเว่น ขณะเดียวกัน King of Egypt เตรียมที่จะได้เป็นนักเตะหงแดงคนแรกในหน้าประวัติศาสตร์ ที่ยิงแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ใน สี่ เกมในรายการเดียว ถ้าหากเขาสามารถยิงประตูได้ในแมตช์นี้ โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวนั้นซัดใส่ทีมของเป๊ปในแมตช์คอมมูนิตี้ชิลด์ พรีเมียร์ลีก และก็ลีกคัพในเกมคาราบาวคัพมาแล้ว แน่นอนว่าซาลาห์อาจจะไม่ได้ฟอร์มเปรี้ยงป้างเหมือนช่วง สองถึงสาม ฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ผลงานของเขาเวลาที่พบกับทางเรือใบสีฟ้ามักจะน่ากลัวเสมอ โดยเหตุนี้สตาร์จากแดนมัมมี่อาจจะเป็นจุดที่สร้างความแตกต่างสำหรับเกมนี้ในครั้งนี้ก็เป็นได้ และสุดท้ายข้อที่ ห้า ต่อชะตาลุ้นแชมป์กับการลุ้นท็อปโฟร์สถานการณ์ของแมนซิตี้กับ Liverpool ช่างต่างกันราวฟ้ากับเหว เพราะฝ่ายแรกกำลังลุ้นแชมป์ลีกอย่างเข้มข้น ขณะที่ฝ่ายหลังต้องดิ้นรนสุดขีดในการทำอันดับเพื่อติดท็อปโฟร์จะได้โควต้าไปเล่นในศึกแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า ซึ่งทางเรือใบสีฟ้ามีโอกาสได้สร้างแรงกดดันใส่อาร์เซนอล เพราะพวกเขาลงสนามเป็นทีมแรกของโปรแกรมวันเสาร์ และถ้าหากหักปีกหงแดงได้ จะทำให้ทีมลดช่องว่างจากทางเดอะกันเนอร์เหลือเป็นแค่สามแต้มเท่านั้น และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกคนครับ